ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทำสมาธิ การตั้งเป้าหมาย การอ่านหนังสือ ใช่ เรารู้ดีว่าเหล่านี้คือลักษณะนิสัยที่ดีของคนรวยที่จะประสบความสำเร็จ แล้วถ้ามันเป็นนิสัยแปลกๆล่ะ เช่น ชอบจุ่มเท้าลงไปในโถส้วม หรือเก็บแอปเปิลเน่าๆไว้ในโต๊ะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ คนรวยและคนดังต่างก็มีแง่มุมในด้านที่แปลกประหลาดเช่นกัน สมัยที่สตีฟ จ็อบส์ยังเป็นหนุ่ม เขาทำงานให้กับอาตาริ เขามักปลดปล่อยความเครียดด้วยการจุ่มเท้าลงไปในโถส้วมของสำนักงาน โดยที่ไม่ได้ถอดรองเท้าออก และเขามักจะเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานด้วยเท้าเปล่า เขาไม่ค่อยอาบน้ำบ่อยๆ และกินเพียงแค่ผักและผลไม้เป็นอาหาร เพราะเขาเชื่อว่าอาหารที่สะอาดจะทำให้ไม่มีกลิ่นตัว เขามักจะกินอาหารซ้ำๆเดิมๆอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์ มีครั้งหนึ่งเขากินเฉพาะแครอทติดกันเป็นเวลานาน จนผิวของเขากลายเป็นสีอมส้มเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงเท้า นิโคลัส เทสลา ก็เป็นแฟนตัวยงในการบริหารด้วยการกระดิกนิ้วเท้า เขาทำมันข้างละ หนึ่งร้อย ครั้งทุกคืน เพราะเชื่อว่ามันช่วยกระตุ้นเซลล์สมองและทำให้อายุยืน ทอม แฮงค์ส ชอบสะสมเครื่องพิมพ์ดีดรุ่นเก่าๆ โดยสะสมเอาไว้กว่า สามร้อย เครื่อง และส่วนมากมันยังใช้งานได้อยู่ เขามักจะใช้มันเขียนงานเขียนต่างๆทุกที่ที่มีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในโรงแรม บนเครื่องบิน และที่ชายหาด เขาถึงกับสร้างแอปสำหรับ iPad เพื่อสร้างเสียงพิมพ์ดีดแบบสมจริง บิล เกต เคยจดจำทะเบียนรถของพนักงานของเขาทุกคนในลานจอดรถ มันจึงทำให้เขารู้ว่าใครมาสายหรือแอบกลับบ้านก่อน เขาไม่ชอบความเกียจคร้าน และเขามักจะทำงานในวันหยุดเสาร์อาทิตย์บ่อยๆ เขาได้ผ่อนคลายลงบ้างเมื่อตอนที่บริษัทของเขาประสบความสำเร็จแล้ว ตามคติที่ว่าลำบากในวันนี้เพื่อสบายในวันหน้า เมื่อมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กสัมภาษณ์พนักงานใหม่ เขามักจะพาไปเดินเล่นในสวนและพูดคุยเกี่ยวกับความสำคัญของเทคโนโลยีที่มีต่อโลกใบนี้ โทมัส เอดิสัน ก็มีวิธีสัมภาษณ์งานแปลกๆในการค้นหาบุคลากรเช่นกัน นั่นคือก่อนที่เขาจะจ้างใครสักคน เขาจะเชิญผู้สมัครไปทานซุป ถ้าคนไหนเติมเกลือและพริกไทยในซุป โดยไม่ลองชิมมันก่อน เขาจะไม่เลือกจ้างคนคนนั้น เพราะเชื่อว่าคนที่ปรุงซุปก่อนชิม มักจะเป็นพวกที่มีสมมุติฐานมากเกินไป ที่เป็นตัวจำกัดความคิดเชิงตรรกะของตัวเอง ชิเงรุ มิยาโมโตะ ผู้ผลิตและนักออกแบบวิดีโอเกม Nintendo มักจะพกตลับเมตรไปไหนมาไหนด้วยเสมอ เขาชอบวัดขนาดของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เพื่อตรวจสอบว่าเขากะขนาดมันได้ใกล้เคียงหรือเปล่า แจ็ค ดอร์ซี่ ซี อี โอ จาก Twitter เขากินอาหารแค่วันละหนึ่งมื้อ ในช่วงเวลาระหว่าง หกโมงครึ่งตอนเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่ง อาหารหลักๆของเขามักจะเป็นปลาไก่ หรือสเต็กกับสลัด หรือผักโขม เขาบอกว่าการกินอาหารวันละมื้อช่วยให้เขามีสมาธิดีขึ้น และเขายังใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสิบห้า นาทีเดินจากบ้านไปออฟฟิศทุกวันด้วย ซาร่า เบลคลีย์ ซี อี โอ จาก Spanx เธอสามารถเดินไปทำงานได้ง่ายๆ เพราะบ้านของเธออยู่ใกล้ออฟฟิศนิดเดียว แต่เธอยังขับรถของเธอไปทำงาน โดยวนไปรอบๆประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อน เธอบอกว่ามันช่วยให้เธอมีสมาธิและเกิดไอเดียดีๆขึ้นมาในหัวสมองระหว่างการเดินทางปลอมๆนี้ นักประดิษฐ์โยชิโร่ นากามัตสึผู้โด่งดังและแปลกประหลาดคนนี้ เคลือบห้องน้ำของเขาด้วยทองคำและไม่ยอมให้มีตะปูแม้แต่ตัวเดียวอยู่ในห้องนั้น เพราะเขาเชื่อว่าตะปูเป็นสิ่งที่ปิดกั้นความคิดของเขา ถึงว่านี่คงเป็นที่มาของสิ่งประดิษฐ์ทั้ง สามพัน กว่าชิ้นของเขาสินะ เฮนรี่ ฟอร์ด ชอบกินวัชพืชที่ขึ้นอยู่ในสนามบ้านของตัวเอง เขาถึงกับนำพวกมันไปทำเป็นแซนด์วิช เขาเปรียบเทียบร่างกายของมนุษย์กับเครื่องยนต์รถ และเชื่อว่าเขาสามารถเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายได้จากสิ่งแวดล้อม ฉันเดาว่าน่าจะเป็นวัชพืชพวกนั้นด้วย ในศตวรรษที่ สิบแปด กวีนามว่าฟรีดริช ชิลเลอร์ จะไม่สามารถสร้างผลงานอะไรได้เลย ถ้าเขาไม่ได้ดมกลิ่นของแอปเปิลเน่า เขามักจะเก็บมันไว้ในลิ้นชัก และตั้งใจปล่อยให้มันเน่าในนั้น กลิ่นของมันแรงมาก จนเพื่อนนักเขียนของเขาเกอเท่ต้องวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ชิลเลอร์กลับคิดว่ากลิ่นนี้มันช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้กับเขา ทิมเคนดัน ผู้อำนวยการบริหารของ Moment App อาบน้ำด้วยน้ำแข็งทุกวัน และมันไม่ใช่แค่น้ำเย็นธรรมดาจากการเปิดก๊อกน้ำเย็นเหมือนคนทั่วไป แต่เคนดันจะเทน้ำแข็งลงไปจนเต็มอ่างอาบน้ำ และนั่งแช่มันทุกเช้าเป็นเวลา ห้า นาที ซึ่งมันช่วยให้มีสมาธิและชาร์จพลังงานให้เขาได้เป็นอย่างดี วอร์เรน บัฟเฟตต์ยอมรับว่ามีอุปนิสัยในการกินแย่มาก เขากินโค้ก มันฝรั่งทอด เบอร์เกอร์แมคโดนัลล์เป็นอาหารเช้าทุกวัน แต่เจ้าสัวแห่งวงการธุรกิจคนนี้ก็ยังชื่นชอบมัน และเขาก็ชอบการเล่นไพ่ทางออนไลน์เพื่อคลายเครียดด้วย จนถึงกับเคยจัดทัวร์นาเมนต์ไพ่ออนไลน์กับเพื่อนซี้บิลเกตมาแล้ว เครก คูเปอร์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Boost Mobile กินปลาซาดีน ห้า กระป๋องทุกวัน เขาค้นพบว่ามันเป็นอาหารที่แสนจะยอดเยี่ยม และเชื่อว่าทุกคนก็ควรกินเหมือนเขาด้วย คลาร์ก เบนสัน ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Ranker เป็นคนที่ยุ่งมาก จนไม่อยากเสียเวลาอันมีค่าไปกับการเดินทางไปร้านตัดผม ดังนั้นเขาจึงเรียกช่างมาตัดผมให้ที่ออฟฟิศ โดยเขาไม่ได้ให้ช่างตัดผมแค่เท่านั้น แต่ยังต้องแต่งคิ้วของเขาให้เรียบร้อยด้วย ผู้ร่วมงานของเขาเล่าว่าเขามักจะถอดรองเท้าและถุงเท้าขณะทำงาน หรือแม้กระทั่งเวลาที่มีการประชุมสำคัญด้วย บางทีสตีฟ จ็อบส์อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องนี้ให้กับเขาก็เป็นได้ลอร่า อัลเบอร์ ซี อี โอ ของ Williams Sonoma เป็นสุดยอดนักเตรียมอาหาร เธอสามารถใช้เวลาตลอดสุดสัปดาห์ทำอาหารเตรียมไว้สำหรับสัปดาห์หน้า ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีความพิเศษไม่ซ้ำกัน หรืออย่างน้อยเธอก็จะไม่กินอะไรซ้ำกันเกินสองครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างจากแอนนา อักบารี ผู้ก่อตั้ง Sociology of Style ที่เธอมักจะกินอะไรซ้ำๆเดิมๆเป็นมื้อเช้าและมื้อเที่ยงทุกวัน เธอบอกว่าเธอไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมานั่งเลือกอาหาร เพราะเธอต้องการเอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งอื่นที่สำคัญมากกว่า ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้ง Virgin Group จะตื่นตอนตีห้าทุกวัน สิ่งแรกที่เขาทำคือออกกำลังกาย ซึ่งนั่นรวมถึงการเล่น kiteboarding ด้วย แต่อย่างไรก็ตาม แบรนสันก็ยังต้องเสียแชมป์การตื่นเช้าให้กับเดเวน จอห์นสัน หรือ The Rock ซึ่งตื่นนอนตอนตีสี่ เฮ้ ไอเรื่องการตื่นเช้านี้มันเป็นอะไรที่ยากขั้นสุดสำหรับฉันจริงๆ งั้นช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม แต่นิสัยที่แปลกที่สุดของคนดังที่ทำให้เราต้องเซอร์ไพรส์ก็คือความติดดินของพวกเขานั่นเอง อย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่เขามักจะใส่เสื้อยืดและกางเกงแบบเดิมๆทุกวัน และขับรถโฟล์คสวาเกนธรรมดาธรรมดา เช่นเดียวกับดีไซเนอร์ชื่อดังไมเคิลคอสที่ชื่นชอบการใส่เสื้อผ้าแบบเดิมๆทุกวันเช่นกัน อิงวาคัมพราดผู้ก่อตั้งอีเกียก็บินด้วยตั๋วชั้นประหยัดและขับรถวอลโวที่ราคาไม่ได้แพงอะไร พักในโรงแรมราคาประหยัดและซื้ออาหารจากเกษตรกรในท้องถิ่นก่อนที่ตลาดจะปิดทุกวัน เพื่อที่ว่าจะได้ต่อรองราคาและได้รับส่วนลดมากขึ้นกว่าปกติชาลีเออร์เกน มหาเศรษฐีและประธานของ Dish Network จะห่ออาหารกลางวันใส่ในถุงกระดาษสีน้ำตาลไปกินที่ทำงานทุกวัน ในขณะที่คนธรรมดาอย่างเราๆ กลับออกไปกินอาหารกลางวันข้างนอกเพื่อความสะดวก แต่ชายคนนี้กลับทำตัวประหยัดกว่าคนอื่น เจฟ เบโซส ซี อี โอ ของ Amazon และเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ณ ขณะนี้ยังคงล้างจานด้วยมือ ทั้งๆที่เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถซื้อเครื่องล้างจานกี่เครื่องก็ได้ เช่นเดียวกับบิลเกตที่ยังคงชอบการล้างจานด้วยมือแบบดั้งเดิมเช่นกัน ไม่รู้สินะ แต่ฉันว่าการทำอะไรง่ายๆ มักจะทำให้คุณติดดินอยู่เสมอ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส